สวัสดีค่ะ หัวข้อนี้เป็นการบันทึก เงินเพิ่มนะคะของเดือนกุมภาพันธ์ เราจะใช้ข้อมูลจากตารางที่แสดงอยู่นี้นะคะ เงินเพิ่ม ของเดือนกุมภาพันธ์จะมี นางสาวดีจริงแน่นอน ในส่วนของเบี้ยขยัน 10,000 บาท นางสาวงามจริงดีพร้อม เบี้ยขยัน 1,000 บาท เรากลับไปที่โปรแกรมนะคะ หัวข้อนี้เป็นการบันทึกเงินเพิ่ม เรากดที่ไอคอนเงินเพิ่มค่ะ เราเลือกเป็น บันทึกเงินเพิ่มรายได้อื่นหรือโบนัสนะคะ รายการ เมนูบนค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วเรา จะเป็น ใช้สาขาสำนักงานใหญ่ วันที่นะคะ เป็น 01 01 02 2558 ค่ะ ถึงวันที่ 28 02 2558 เช่นเดียวกันนะคะ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วเรากดปุ่มโอเคค่ะ ก็จะเข้ามาที่ หน้าจอของการเพิ่มและแก้ไขข้อมูลรายการเงินเพิ่ม เราจะบันทึก พนักงานคนแรกแล้วกดปุ่ม F3 เพิ่มนะคะ พนักงานคนแรก เป็น นายดีจริงแน่นอนนะคะ รหัส ใส่จุด Enter ค่ะ แล้วเลือกเป็นรหัส 02 นายดีจริงแน่นอนกดปุ่ม Enter เลือกค่ะ เรามาแก้วันที่เป็น วันที่ 28 02 2558 เป็น 28 0258 เลยนะคะ ประเภทของเงินเพิ่มเรา จะเป็นเบี้ยขยันใส่จุด Enter ค่ะ โปรแกรมก็จะแสดง เมนูของประเภทเงินเพิ่มมาให้เราเลือก เราเลือกเป็นเบี้ยขยันรหัส ATT กดปุ่ม Enter เลือกค่ะ ยอดเงินนะคะ เป็น 10,000 บาท เมื่อบันทึกเสร็จแล้ว เรากดปุ่ม F10 ออก เท่าค่ะ กดปุ่ม F10 บันทึกนะคะ มาที่พนักงานคนที่2รหัสสูตร เราจำไม่ได้เราใส่จุด Enter ค่ะ เราเลือกเป็นนางสาวงามจริงดีพร้อม เป็นรหัสพนักงาน 03 กดปุ่ม Enter เลือกค่ะ วันที่นะคะ เราใส่เป็นวันสิ้นเดือนวันที่ 28 02 2558 นะคะ ใส่ 58 เลย ให้เงินเพิ่มเราใส่จุด Enter ค่ะ เลือกเป็นเบี้ยขยัน ADT กดปุ่ม Enter เลือกนะคะ ยอดเงิน 1,000 บาท เมื่อบันทึกเสร็จแล้วเรากดปุ่ม F10 บันทึกค่ะ เราไม่บันทึกรายการต่อเรากดปุ่ม Escape ออกนะคะ ยกเลิกข้อมูลนี้หรือไม่กดปุ่ม Yes ค่ะเราเข้าไปดูใหม่นะคะ แก้ไข รหัส 02 10,000 บาท เบี้ยขยัน 28 02 2558 กดปุ่มเซฟ มาแล้วนะคะ อันนี้เป็นรายการเงินเพิ่มของพนักงาน 2 คนทั้งหมดแล้วนะคะ เราดูเสร็จแล้วเรากดปุ่ม Escape ออกค่ะ กลับมาที่หน้าจอหลัก อันนี้เป็นการเสร็จรายการบันทึกเงินเพิ่มของเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ